ครับ ก็แนะนำอีกจุดหนึ่งนะฮะแนะนำอีกจุดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเบรกแป๊บนึง รถลักษณะที่ขับรถแบบนี้นะฮะเป็น ผู้ขับรถที่มีนิสัยดีมากนะฮะในสังคมเราถ้าหากว่า มีนิสัยกันแบบนี้ สัก 90% อัพนะ ผมว่าสังคมเราจะดีมากเลยแล้วทำให้ ปัญหาที่มันเกิดจากการปัญหาที่มันมีอารมณ์จากการขับรถเนี่ยจะไม่มี เวลาเขาจะเปลี่ยนช่องทางนะสังเกตว่าพี่คนนี้เขาจะ มีการให้สัญญาณก่อนนะมันเป็นการอะไรที่ดีมากสำหรับรถที่มาจะแซงซ้ายมาก็มองเห็นว่าเขาจะเปลี่ยนช่องทางนะจะได้ ชะลอความเร็วได้ทันไอ้รถคันหลังก็ตามไปก็รู้ว่าอ๋อโอเคเขาจะหลบละเราจะ ได้ซัดต่อได้เลยนะฮะโอเคนี่ก็เป็นกรณีที่ดีมากๆครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูจุดเสี่ยงที่บอกว่ามันเป็นถนน หมายเลขน่าจะเป็น3056นะ ตรงแยกอุทัยมุ่งหน้า มาทางอุทัยอะครับผม สี่แยกอุทัยครับผม เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ตรงนี้ที่บอกว่ามันมีอันตรายเนี่ยมันมีอยู่น่าจะ2หรือ3จุดนะครับนะฮะ จุดแรกใกล้ถึงแล้วครับเดี๋ยวสักครู่ครับ นะฮะสังเกตดูนะครับตรงนี้จะมีจุดกลับรถนะฮะเป็นจุดกลับรถรถที่มาจากทางอุทัยเนี่ยก็คือจะกลับรถนะมุ่งหน้าไปทางอุทัยที่บอกว่ามันอันตรายเนี่ยบางทีนะรถที่กลับรถตรงนี้ครับ เวลามาทางตรงเนี่ย คือ เขาจะกลับรถเนี่ยเขาไม่ได้ให้สัญญาณไฟก่อนที่จะกลับนะฮะคือพอเขาขี่มาทางตรงเนี่ยเขานึกอยากจะกลับเขาก็เบรกแล้วก็หยุดรถเลยนะฮะไม่สนใจว่าคันหลังเนี่ยคือจะมายังไงจะ พ้นไหมจะเบรกอยู่ทันไหมอะไรไหมคือไม่สนฮะ ข้าก็หยุดรถของข้าเลยแล้วก็ข้าจะกลับรถนะมันเป็นการเสี่ยงอะที่จะทำให้ คือคันหลังมาเบรกไม่ทันแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะตรงนี้มันน่าจะมีบ่อยนะฮะแต่ว่า จำนวนครั้งเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้ไปตั้งกล้องเฝ้าตลอดเวลา แต่ว่าผมคิดว่ามันมีอุบัติเหตุเนี่ยตรงนี้เกิดขึ้นนะ บ่อยมากนะฮะ ในส่วนของเรื่องกลับรถตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อรถตรงที่กลับไปแล้วนะฮะแล้วเจอรถที่ลงมาจาก บนสะพานนะ รถที่ลงสะพานมาเนี่ยหนึ่งเป็นรถทางตรงสองลงมาเนี่ยมันต้องมีความเร็วแน่ๆอยู่แล้วฮะเพราะว่าลงจากที่สูงลงที่ต่ำเพราะนั้น บางทีรถที่กลับเนี่ยก็อาจจะคิดว่าอ๋อคันที่ลงมาเนี่ยชะลอให้ หรือหยุดรถทันหรืออะไรก็ตามแต่ พอหยุดไม่ทันก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับมันมีด้วยกันหลายๆสาเหตุนะฮะและอีกอันนึงอาจจะเป็นด้วยเรื่องของความมืดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะที่บางทีอาจจะ มีความมืดนะในตอนกลางคืน แล้วรถที่บางคันเนี่ยอาจจะไฟท้ายไม่ติดมั่งอะไรบ้างอะไรเวลาทำให้รถที่เลี้ยวอยู่เนี่ยจอดที่รอเลี้ยวเนี่ยทำให้รถมาทางตรงมองไม่เห็นบ้างอะไรบ้างมันก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับและอย่างหนึ่งก็คือ อีกจุดหนึ่งนะฮะ รถที่กลับรถเนี่ยกลับรถบริเวณเนี่ยฮะ ถามว่าที่มาจากทางสี่แยกอุทัยนะมุ่งหน้ามาทางอุทัยนะถามว่าถ้าไม่ให้กลับตรงนี้จะไปกลับที่ไหนก็ไปอีกฮะแต่มันไกลโอเค ก็อาจจะกลับได้ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่รู้เรื่องกฎจราจรอะไรสักเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่าถ้าหากจะกลับรถบริเวณนี้ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือจักรยานยนต์ ก่อนที่ท่านจะกลับเนี่ยให้ท่านเข้ามาจอดอยู่ในเส้นเหลืองๆก่อนนะมันจะมีเป็นสามเหลี่ยมครับเข้ามาจอดอยู่นั้นก่อนแล้วก็ ดูให้แน่จริงๆว่ารถที่เขาลงมาจากสะพานเนี่ยมันไม่มีจริงๆนะพอลงมันไม่มีแล้วก็ดูว่าโอเคมันไม่มีจริงๆแล้วถึงค่อยเคลื่อนรถข้ามเลนมานะฮะ หรือไม่ทีนึงอ่ะโอเคตอนที่ท่านดูทางขวาแล้วว่ามันไม่มีพอท่านดูทางซ้ายไม่มีก่อนที่ท่านจะข้ามมาเนี่ยท่านแงะไปดูด้านขวาอีกทีนึงนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ขวาแรกที่ท่านหันไปดูเนี่ยบางทีรถมันจะอยู่คอสะพานแต่ท่านยังไม่เห็นนะแล้วช่วงนั้นท่านก็แงะมามองด้านซ้ายมือของท่านคือรถที่มาจากทางอุทัยโอเครถทางอุทัยไม่มีท่านก็โผล่มาแต่หารู้ไหมว่าไอ้รถที่มันเพิ่งจะพ้นจากคอสะพานเข้ามาเนี่ยมันมาใกล้ถึงท่านแล้วมันก็เลยอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะฮะ โอเค ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวออกอีกนิดนึงนะฮะตรงนี้ที่บอกว่า อันตรายค่อนข้างจะไฮไลท์เลย สำหรับตรงนี้นะครับ ตอนคืนบอกได้เลยว่ามืดมากนะมืดมาก ไม่แน่ใจนะครับว่า เสาไฟที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วก็ หรือว่ายังไงนะแต่ว่ามันมืดนะค่อนข้างจะมืดมาก ล่าสุดนี้ก็ มีอุบัติเหตุมีผู้เสียชีวิตบริเวณนี้นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีป้ายอยู่นะฮะเป็นป้ายอยู่แต่ปัจจุบัน นี้ผมไม่แน่ใจนะว่า ป้ายนี้มันหายไปหรือเปล่าหรือยังไงไม่แน่ใจอาจจะเป็นป้ายเป็นลักษณะของเตือนสัญญาณไฟตอนกลางคืนไฟกระพริบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยฮะแต่ว่ามันพอมันเกิดอุบัติเหตุมันน่าจะหายไปครับ ทีนี้ ตอนกลางคืนเนี่ยมันก็เลยมีความเสี่ยงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถที่มาความเร็วมาจากอุทัยเนี่ยบางทีจะมาเบียดกันเข้านะฮะเบียดกันเข้า วิ่งมาพอมาความเร็วปุ๊บก็คือจะมาเบียดเข้านะฮะเบียดเข้าเพื่อที่จะวิ่งทางตรงออกไปทางสี่แยกนะฮะรถที่มาทางตรงก็ อาจจะ ชะลอความเร็วให้รถที่มาเบียดจากทางด้านขวาเนี่ยเข้าไม่ทันนะฮะเข้าไม่ทันก็อาจจะโดดคล่อมเข้าไปในบนนี้นะฮะช่องเนี้ย แล้วอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้บางทีมันมืดนะครับตอนกลางคืนมันมืดแล้วคนขับก็อาจจะกะไม่ถูกว่าเฮ้ยมันถึงตรงนี้แล้วหรือยังพอไฟเรารถมันส่องถึงเนี่ย มันก็คือถึงนี่แล้วแล้วมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะฮะยังไงก่อนที่จะมาถึงตรงนี้เนี่ย เรื่องความเร็วอีกเหมือนกันนะฮะช่วยชะลอความเร็วสักนิดนึงนะเร็วมากๆเลยดีกว่านะฮะรอให้มันแบบเบาเลยแล้วถึงค่อยเร่งต่อไปอีกทีเพราะว่าอะไร ถึงท่านเร่งมากแค่ไหนก็ตามแต่ข้างหน้าเนี่ยมันก็เป็นไฟแดงอยู่ดีโอเคท่านอาจจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวไปไหนแต่ถ้ามันมีรถอยู่เยอะเนี่ยยังไงมันก็ต้องหยุดรถอยู่ดีชะลอรถอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็เราก็เริ่มชะลอตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะฮะ อย่างน้อยๆเป็นการ save น้ำมันด้วยแล้วก็ปลอดภัยทั้งตัวเราแล้วก็ เพื่อนร่วมถนนด้วย ยังไงก็ฝากจุดนี้จุดหนึ่งนะครับผมโอเคขอบคุณครับ